แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกคือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะก็อาการมันก็ดีขึ้นมากอาการคันอาการเป็นฝ้าฟ,า,ฟางมันก็หายไปก็เป็นต้อกระจกมาเกือบยี่สิบปีแล้วตาฟ,าฟ้าฟ,า,ฟางมองไม่ค่อยเห็นรับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮนะตาฟ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับตาก็สว่างดีแล้วครับไม่มี แพ้แสงอะไรหรครับแม่ชื่อนางถนอมโดดสุดอายุแปดติดสองเป็นต้อกระจกก่อนหน้านี้คะ่ะคุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะก่อนที่จะได้มาทานดีคอนแทคอะคะ่ะก็แต่ก่อนนี้มันก็คือมันเป็นถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บๆคันๆนะ่ะมันมีมีเกินเครือง<ะ>แล้วก็ถ้าใส่ใสแว่นมันก็ มันก็ช่วยได้นิดหน่อยแต่มันมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่แต่พอมามาทานนี้ก็คือได้ผล<ะ>อได้ผลดีอันนี้แค่ได้สองเดือนนี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว<ะ>ก็คือมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกมันจะคือว่าอได้แสงสว่างขึ้นเยอะ,ะเอ,อได้ทานนี้แล้วก็ คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากมากเลยจ้ะ,ะ,ะก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้นะคะคุณแม่บอกว่าอยากจะไปตัดแว่นนะคะใช่ไหมคะค่ะอยากจะไปตัดแว่นแต่พอไปตรวจแล้วเขาบอกว่าตัดไม่ได้แล้วมันม,มันหมดสายตาหมดสายตาท่านไม่สามารถจะตัดไดม้มานั่งคุยกับปรึกษาลูกๆหล,ลานหลานลูกก็บอกว่าก็าไปได้ตัวยาอันนี้มาก็เอาเบอร์มาให้ พอได้ทานไปนะคะ,ะคุณแม่ก็มีอาการแพ้แสงหายไปนะคะ <ไป S 1> หมอกหมอก,ก็จางลงค่ะตาผ้ามัวก็มองเจ่มชัดขึ้นใสขึ้นนะคะ,ะคุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานแล้วปลอดภัยค่ะมัน่นใจมากเลยค่ะ,คะทานแล้วได้ปลอดภัยมากคือมันจะเกี่ยวกับว่าความดันด้วยความดันสูงนะแต่แล้วรู้สึกว่าทานมันก็จะจะดีขึ้นคือมันจะไม่ปวดกระบอกตาอะไรแบบเนี้แม่ซื้อบุญรัก อายุ71ปีแม่มีอาการคันตาแสบตาเป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ซัดมีน้ําตาไหลด้วยไหมมีน้าํนตา,าตาไหลน้าตาหัวตานีิคันมากแดงหมดยิ่งสีขยี้ยิ่งแดงยิ่งอักเสบค่ะแล้วมองเห็นเหมือนกับมีจุดดำๆแมงวีเลยไหคะจา้าเป็นอย่างนั้นแหละเหมือนมาแรงวีแล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคไป อาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมากเพราะว่าอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ซัดขึ้นประทับใจมันอาการมันดีมากมันหายไปเลยไม่มีอาการเหมือนเดิมแต่แม่ก็จะทานต่อไปเลยจ้า เราอยู่กับคุณลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะคะต้อกระจกค่ะมีปัญหาดวงตาเราได้ทานดีคอนแทคไปนะคะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยกันผมชื่อนเะจริญสพฤกศีอายุ82ปีครับค่ะคุณพ่อคะก่อนหน้านี้มีปัญหาดวงตาอย่างไรบ้างคะก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ20ปีแล้วก็มีอยายในดวงตาตาฟ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นขับรถไม่ได้ค,ครับ ตอนกลางคืนก็ขับรถไม่ได้แพ้แสงมองไม่ชัดใช่ไหมคะใช่ครับใช่ครับหลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะก็ใยมันก็หายไปนะฮะค้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับค่ะตอนนี้นะคะคุณพ่อก็ทานดีคอนแทคไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นมองแจ่มชัดขึ้นนะคะใยที่เป็นอยู่ก็หายไปนะคะคุณพ่อหายครับหายหมด ค่ะคุณพ่อประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคอย่างไรบ้างคะก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะก็สบายดีขับรถกลางคืนก็ได้ตาก็สว่างดีแล้วครับก็ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับค่ะคุณพ่อมั่นใจนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคเราทานแล้วปลอดภยัยค่ะครับไม่มีผลข้างเคยียงอะไรครับ ค่ะ,ะคุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้วนะคะรู้สึกว่ามั่นใจนะคะค่ะทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ในวันนี้นะคะก็อยากจะให้ได้ลองทานดีคอนแทคดูนะคะที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตานะคะน้ําตาไหลเป็นต่อนะคะหรือมีอาการนะคะเป็นวุ้นในตาเสื่อมค่ะสามารถทานดีคอนแทคได้เลยนะคะค่ะสนใจนะคะสั่งซื้อเบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D Contact สุดยอดผลิตภัณฑ์ค้ายดีอันดับหนึ่งในเอเชียโดยนวัตกรรมนานโนเทคโนโลยีซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็วสารซานโทฟิลและคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงกอประสาทต,ตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟ,นฟนูดวงตาได้ดีขึ้น D ีคอ t a c t ช่วยบำรุงดวงตาเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตาอาทิจอประสาทต,ตาหลุดลอก ตอหินตากระจกจอประสาทตาเสื่อมจอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวานสายตาพร่ามัวสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงตาบอดสีตาล้าจากการทำงานหนักผู้ที่ใส่คอนแทคเลนเป็นเวลานานตาแห้งวุ้นในลูกตาเสื่อมเยื่อบุตาอักเสบดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็นช่วยป้องกันจอตาเสือ่อมลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจกช่วยรักษาการรับสีของตาดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค